งานมงคลสมรสนะครับ นะฮะสำคัญที่สุดก็คือเราต้องให้เกียรติสุภาพสตรีคล้องให้ทางเจ้าสาวก่อนครับท่านประธานครับ ขอบคุณมากเลยครับเจ้าสาวของเราวันนี้นะฮะสวยงามครับ ครับ ลำดับต่อไปคล้องมาลัยมงคลให้กับทางเจ้าบ่าวครับ เจ้าสาวคือนางสาวนันทนาเกียรติอมรเวชนะครับเจ้าบ่าวคือนายเทียนชัยเหลืองพฤกษชาติหรือน้องก๊อฟครับน้องก๊อฟกับน้องนัน
บิดามารดาของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับแล้วก็ญาติมิตรนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ มีความยินดีมากนะครับที่มาเป็นประธานแล้วก็ได้มากล่าวอวยพรให้กับ คู่บ่าวสาวนะครับ ซึ่ง ได้ทราบจากคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับว่า ทั้งสองเนี่ยนะครับก็ เป็นคนที่จังหวัดกาญจนบุรี เหมือนกันนะครับแล้วก็ รู้จักคบหากันมาเป็นเวลาพอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง แสดงว่านะครับทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย นะครับก็ดูใจกันมาเป็นเวลา นานพอสมควรนะครับซึ่ง เราก็คิดว่าการเป็น เพื่อนนะครับก็คือเป็นเพื่อนมาก่อน นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนแท้เนี่ยหายากนะครับแล้วก็การที่ทั้งคู่เนี่ยครับตกลงจะเป็นคู่ชีวิตกันก็คือ จะเก็บเป็นเพื่อนแท้นะครับแล้วก็เป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับแล้วก็การที่จะหาเพื่อนแท้สักคนหนึ่งเนี่ยนะครับหรือเพื่อนตาย นะครับก็ เป็นเรื่องที่ยากนะครับ การที่ทั้งสองเนี่ยได้ทำการมงคลสมรสกันเรียบร้อยแล้วก็มีการแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่นะครับพร้อมที่จะนะครับเป็นคู่ชีวิตและเป็นเพื่อนแท้ แล้วก็เป็นเพื่อนตายร่วมกัน นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทั้งคู่ก็อยู่ในวัยที่ ประกอบสัมมาอาชีวะนะครับก็คือ ประกอบอาชีพการงานนะครับซึ่งก็เป็นเส้นทางของการเป็นเศรษฐีนะครับการเป็นเศรษฐีที่นี้ก็คือความมั่งคั่งสมบูรณ์การประกอบธุรกิจนะครับการทำงานที่ นะครับซื่อสัตย์สุจริตมีความก้าวหน้า นะครับสิ่งสำคัญก็คืออยากให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชานะครับผู้ใหญ่เป็นที่รักของพนักงานลูกน้องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของเส้นทางหนึ่งของการเป็นเศรษฐีนะครับแล้วก็เก็บหอมรอมริบ มีทรัพย์สินมีสินทรัพย์นะครับเอาไว้ใช้ในภายภาคหน้าเพื่อลูกหลานของเรานะครับถ้าในอนาคตจะต้องมีลูกหลานมีเพื่อนที่ดีนะครับรู้จักคบเพื่อน นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ มีการเก็บหอมรอมริบนะครับแล้วก็ประมาณตนนะครับในการใช้ชีวิต อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกันนะครับ อย่างผาสุกตลอดไปนะครับก็ขออวยพร ให้คู่บ่าวสาวนะครับมีความสุขความเจริญนะครับท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ท่านเจ้าบ่าวก็ขอให้ มีความก้าวหน้ามั่นคงนะครับในชีวิต ตลอดไป ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะครับท่าน
แล้วพร้อมกันใช่ ใช่ ใช่ ขอบคุณครับ